อ่าสวัสดีฮะ วันนี้เรา กลับมาพบกับ Teammer ER กับเกม Raycity อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เราก็ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เอ่อ patch อัปเดตนะฮะ วันที่ ห้า นะครับผม ห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ นั่นเอง นะ patch อัปเดตใหม่วันนี้นะฮะ เราก็จะมี เอ่อการแข่ง Road Fighter นะฮะนะเป็นโซนนะทั้งหมด สิบ โซนนะครับผมนะ ซึ่งแต่ละโซนก็จะให้ของแตกต่างกันไปนะครับ และ มีการสุ่มลุ้นของด้วยนะครับนะลุ้นที่เจาะรูเพิ่มนะครับผมนะ วันนี้ เราก็จะมาแนะนำนะฮะว่าแต่ละตัวอยู่ตรงจุดไหนนะครับผมนะ ซึ่ง ตัวแรกนะฮะ ที่เราเจอนะฮะมันคือจุดของโซนที่หนึ่งนะครับผมนะ ชื่อด้า ดิลิกนะฮะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะอาจจะชื่อว่าดิลิกนะครับผมนะ ซึ่งภารกิจของดิลิกเนี่ย เราจะทำทั้งหมด มันจะมีทั้งหมด สี่ ภารกิจนะ แต่ว่าเราทำทั้งหมดแค่ สาม ภารกิจก็ได้นะครับ ซึ่ง ตัวเจ้าดิลิกเนี่ย มันก็ จะมีภารกิจทั้งหมด เอ้า ไปกด ยอมรับทำไมล่ะเนี่ยนะ อ่าเจ้าเจ้าดิลิกนะจะมีภารกิจทั้งหมดนะ สี่อย่างนะ คือภารกิจแท็กซี่ แล้วก็ภารกิจส่งของ แล้วก็แท็กซี่ แล้วก็ภารกิจหลบหนีนะ ซึ่งภารกิจที่หนึ่งเนี่ยบังคับให้เราทำนะ ภารกิจที่สองเนี่ยเราสามารถเลือกภารกิจใดภารกิจหนึ่งก็ได้ แล้วก็ภารกิจที่สามนะฮะ เป็นภารกิจในการหลบหนีนะฮะ ซึ่งพอเราได้ภารกิจครบนะ เราจะได้ buff torque บวกห้ามาเป็นที่ครอบครองนะครับผมนะ แล้วก็เราจะได้ลายประจำโซนมานะฮะ ซึ่งลายนี้ ผมไปดูแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะต่อ แล้วแต่สายตาคนนะฮะ มันอาจจะไปผสมปนเปอันอื่นได้นะ โอเคฮะ ส่วนจุดที่ไอ้เจ้านี่อยู่นะฮะ คือเราออกจากทาวคอกมานะฮะ ตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายหน่อยหนึ่งนะฮะ ผ่านสี่แยกแยกหนึ่งจะไปหา R R E นะครับผมนะ อ่า ระหว่างกลางนะ เราจะเจอ เราจะอยู่จุดประมาณเลยสี่แยกพดโกมาหน่อยนึงนะครับผมนะ เราจะเจอเจ้าดิลิกนี้ฮะ ยืนโง่ๆอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ มา ต่อไปฮะ เราไปโซนที่สองเลยดีกว่า นะ อ่า พอเราเข้าโซนที่สองนะ เขาจะบอกว่า เฮ้ย เราอยู่โซนที่สองนะเว้ยนะ ซึ่งการเก็บโซนพวกเนี้ย โซนนี้นะจะมีให้เราแข่งทั้งหมดสองคนนะ คือดูยังกับยูจินนะ ซึ่งคนเนี้ยเราต้องแข่งดูยังให้ให้จบก่อนนะครับผม เราถึงจะสามารถแข่งกับดูจินได้ ยูจินได้นะ โอเค ซึ่งหลังจากที่เราทำภารกิจพวกนี้นะ เราจะมีโอกาสสุ่มพวกกระเป๋านะ เอามาลุ้นของนะครับผม มา มาฮะ เรามาจุดแรกเลยนะครับ จุดแรกก็คือดูยังนะฮะ เราต้องทำภารกิจดูยังให้เสร็จสิ้นก่อนนะฮะ เราถึงจะสามารถไปทำภารกิจของยูจินได้ เหมือนยูจินเป็นตัว master นะ ดูยังเป็นลูกกระจอกอะนะ เราต้องฆ่าลูกกระจอกให้ตายก่อนถึงจะไปทำตัว master ได้นะครับผมนะ อ่า ซึ่งโซนนี้นะฮะ เราจะเจอทั้งสองตัวนะฮะ อ่า หลังจากที่เราทำภารกิจของดูยังเสร็จนะ เราจะได้พวงมาลัย power บวก ศูนย์จุดหนึ่ง นะ อ่า หลังจากที่เราแข่งดูยังจบนะฮะ เราก็จะไปสู้กับยูจินนะฮะ ซึ่ง จุดที่ยูจินอยู่เนี่ยนะ มันจะ ตรงมาทางทาวโทกกดงนิดนึงนะฮะ เกือบเกือบถึงนะผมนะ เราก็พูดง่ายๆฮะ เราออกโทกกดงหมายเลขหนึ่งมานะ ออกมาปุ๊บเลี้ยวขวา อ่ะ ออกโทกกดงมาปุ๊บเลี้ยวขวา เราจะเจอ ยูจินอยู่กึ่งกลางวันตรงนี้นะฮะ อ่า ซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถสู้ได้นะ เราจะสู้ได้ก็ต่อเมื่อ เราผ่านลูกกระจอกมันก่อนนะ ผ่านดูยังมา เราถึงสามารถสู้มันได้นะ ซึ่งภารกิจมันก็จะมี ภารกิจแรกนะหลบหนี แล้วก็ภารกิจที่สองนะ ให้เลือกระหว่างแท็กซี่กับส่งของ แล้วภารกิจที่สามนะ เป็นชนรถนะครับผมนะ โอเค ต่อไปนะ เราก็ ไปโซนที่สามนะ โซนที่สามจะเป็นโซนเขตสีชมพูนี่นะฮะ โซนที่สาม ไป เรามาดูดีกว่าว่าโซนที่สามจะอยู่ตรงไหนนะ ผมก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ อ่า ในที่สุดเราก็เจอเกาหลีแล้วนะฮะ มาแอบ แอบซะดิบดีนะเกาหลีนะ โอเคฮะ ตัวเกาหลีนะจะอยู่ประมาณ จุดตรงนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ อยู่แถวเอ่อ สำนักงานสรรพากรคูยอกนำนะผมนะ เลี้ยวเข้ามานิดนึงนะ เราจะเจอเกาหลีอยู่นะ อ่า ในที่สุดนะฮะ เราก็เจอเจ๊โยโกะแล้วนะครับผมนะ เจ๊โยโกะจะอยู่ จุดตรงนี้นะฮะ ถ้าใครวิ่งซังกุกบ่อยๆนะ มันจะมีจุดหนึ่งนะที่เป็นสามแยกตรงนี้นะครับผมนะ เราก็จะเจอโยโกะอยู่ตรงนี้เลย หลังจากที่เรา จบเกาหลีเราก็ไปสู้โยโกะนะฮะ ซึ่งโยโกะนะ quest แรกจะเป็น quest ส่งของนะ แล้วก็ quest ที่สองนะจะเป็น ระหว่างแท็กซี่ กับชนรถนะฮะ และ quest สุดท้ายคือการสะกดรอยตามนะ หลังจากที่เราชนะเขาไปแล้วนะ เราก็ จะได้การ boost ลดลงอีกสองนะฮะ ซึ่งรวมของเดิมจากสองเป็นสี่เลยนะครับผมนะ แล้วเราก็จะจบ โซนที่สามเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่า ในที่สุดนะฮะ เราก็เจอแล้วนะฮะ โซนที่สี่นะ ตัวแรกที่เราต้องทำนะ อ่า คือตัวนี้ฮะ โดเลียผมนะ อ่า หลังจากโดเลียนะ หลังจากที่เราเคลียร์โดเลียได้แล้วนะ เราจะได้แรงเสียด buff แรงเสียดทานของยางนะ บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มานะครับผมนะ อ่า ตัวนี้นะ ตัวจุดแรกนะฮะ จะอยู่ตรง เอ่อ ซอยล่างเกือบล่างสุดเลยนะฮะ อยู่แถวสี่แยกทางด่วนนัมบูนะฮะผม อ่า โอเคครับ ไป โอ้ แอบอยู่นี่นี่เอง โอเค ฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นโซนที่ สี่ ตัวที่สองนะ อาริเซนนะฮะ เขาจะอยู่ ตรงจุดนี้นะฮะ หลังจากที่เราออกทาวโทกกดงนะ อันนี้น่าจะทาวเป็นทาวเบอร์สามนะครับผมนะ หลังจากเราออกทาวมานะ ให้เราขับตรงมาทางซังกุฮะ เราจะเจออาริเซน ยืนแอค ตัวดำๆอยู่อย่างนี้นะครับผมนะ โอเคฮะ ไป ต่อไปฮะ เราไปต่อตัวที่สามกันเลย อ่า ตัวที่สามนะฮะ คุณชาร์กนะฮะ ชาร์กว้าวนะ ชาร์กว้าวนะครับผมนะ เออ ชักนะฮะ ชัก ชักจะอยู่ตรง จุดสูงสุดของเขตโซนที่สี่นะครับผมนะ อ่า ใครที่ฟาร์มไข่มุกบ่อยๆแต่ก่อนนะ จะรู้จักทางนี้ตรงจุดนี้ดีเลยนะครับผมนะ อ่า รีวิวหน่อยแล้วกันเนาะ คุณชัก ว้าวเนี่ยนะ จะมีภารกิจโดยทั่วไปเป็นภารกิจหลบหนี แล้วก็ภารกิจส่งแท็กซี่นะครับผมนะ โอเค ไปครับ หลังจากที่เรา จบ ภารกิจสามตัวนั้นเรียบร้อยนะ เราก็ จะไปสู่ภารกิจ ตัวบอสใหญ่นะ อ่า ซึ่งบอสใหญ่ของเราเนี่ย เขาจะยืน เด่นสง่าอยู่ตรงข้ามกับซังกุกนะ เมื่อกี้ผมไปหามาแล้วนะ เออ อ่า โลเวลนะฮะ อ่า เราก็ ถึงตัวบอสใหญ่แล้วนะฮะ คือโลเวลนะฮะ จะอยู่เยื้องๆจากซังกุมานิดเดียวนะ เป็นจุดสำหรับจุดจอดหลังจากเรารับภารกิจซังกุมาแล้วครับผมนะ นี่นะฮะ บอสโซนที่สี่นะ จะมีภารกิจส่งของ แล้วก็ให้เลือกทำระหว่างแท็กซี่กับติดตามนะ แล้วก็สุดท้ายการชนบอสนะครับผม โอเค ต่อไปฮะ เราเป็น โซนสุดท้ายของ อี พี นี้นะฮะ คือโซนที่ห้านะครับผมนะ จะเป็นโซนแถบสีเออออก ม่วงๆหน่อยๆนะ ผมก็ไม่มั่นใจกันว่าจะเรียกว่าม่วงได้หรือเปล่านะฮะ อ่า ลืมบอกไปนะ ภารกิจที่โซนที่สี่นะ หลังจากที่เราชนะแล้วเราจะได้บัฟแรงเสียดทานยางมานะฮะ อ่า โซนที่ห้านะ โซนสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับผมนะ ตัวแรกที่เราเจอนะฮะ ชื่อน้องหมิงหมิงนะฮะ นะ เป็น เอ่อ สกอยเกิลนะฮะ สกอยเกิลของเรานะผมนะ จุดที่อยู่นะฮะ จะอยู่ตรงแยก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แยกอันนันนะฮะ แยกอันนำนะ ออกมาทางด้าน เอ่อ ซ้ายมือหน่อยนึงนะฮะ นะ หลังจากที่เราชนะโซนนี้นะ เราจะได้บัฟแรงเสียดทานของเบรกมานะฮะ โอเค อ่า ในที่สุดแล้วฮะ เราก็เจอโซฮาวาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตัวโซฮาวานะฮะ ก็จะเป็นภารกิจเกี่ยวกับการสะเอ่อ การสะกดรอยตามนะฮะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะ เขาก็ไม่ได้บอกนะ ไม่เป็นไรฮะ อ่า จุดโซฮาวาอยู่นะ เราออกจากทาวโทกกดงหมายเลขสี่นะ แล้วตรงขึ้นมาได้เลยนะผมนะ เราก็จะเจอโซฮาวานะ โอเคครับ ต่อไปจุดต่อไปครับ อ่าเมื่อกี้เราอยู่โซนที่ห้านะโซนที่ห้าจุดที่สองนะต่อไปเราก็จะไป โซนที่ห้าจุดที่สามนะหลังจากเราออกโซนฮวาหน่อยนึงนะให้เราเลี้ยวซ้ายมานะครับนะ เราเลี้ยวซ้ายมาเราจะเจอฮีวอนนะฮีวอนฮีวอนนะเออนะ ตัวฮีวอนนะจะอยู่ จากทาวทัวกกดงหมายเลขสี่นะให้เราเลี้ยวขวามานะจนเกือบถึงคนขับรถใหม่นะเราจะเจอฮีวอนนะครับผมนะซึ่ง หลังจากเราทำภารกิจฮีวอนเสร็จนะฮะเราถึงจะสามารถ เปิดภารกิจ boss fight นะเสี่ยวเฟิงได้นะครับผมนะ ซึ่งจุดที่เสี่ยวเฟิงอยู่เนี่ยก็คือจุดที่หลังจากเราออกทาวหมายเลขสี่มาใช่ไหมให้เราเลี้ยวขวาครับผมนะให้เราเลี้ยวขวา ตรงมาเกือบสุดซอยนะเราจะเจอเสี่ยวเฟิงยืนเอ๋อๆนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ตรงสี่แยกเพกเจนะฮะ ได้ไหมนะ โอเคครับนะ หลังจากเราสู้จบนะเราก็ จะจบไฟท์ที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็วันนี้นะสำหรับการแนะนำ การสู้ทั้งห้าไฟท์นะฮะเอ่อจุดห้าทั้งห้าไฟท์นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะผมนะและอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ กดทีนึงก็ขอบคุณนะกดสองทีก็อย่ากดเลยนะครับอย่ากดดีกว่านะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับบ๊ายบาย